ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านอะไรนะ
กุดน้ำใส
กุดน้ำใสเนาะ
ครับ
อันนี้งบประมาณที่ได้รับจัดสรรมา 500,000 บาทนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมครับ ขออนุญาต ก็ต้องเข้าใจเนาะนะท่านผู้ช่วยเนาะ
ครับผม
ว่าเด็กน้อยมันมือบอล มือบอลมันมาเนี่ยครับคุณผู้ชมก็ต้องได้มาแก้มาไขกัน เนี่ยนะครับ ไหม้ข้างล่าง แต่ว่าคงจะไม่ถึงขนาดเซลล์แผงพังหรอกครับ เพียงแต่ว่าก็เกิดรอยไหม้ไม่ใช่เกิดจากการช็อตของแผงนะครับ คุณผู้ชม
ตกน้ำไม่ไหลครับ ตกไฟไหม้เลยครับ
<laughs> อันนั้นก็เป็นทีมช่างนะครับ เป็นทีมช่าง เสียดายเงินนะฮะแต่ว่าก็ใช้น่าจะใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะว่าแผงก็ผลิตไฟได้ปกตินะครับ อันนั้นมีชาวบ้านสองคนจอดมอเตอร์ไซค์เบิ่งอยู่หนุนช่างคนเขาเบิ่งช่างอยู่
เบิ่งหยังกันอยู่เผาอีกอ่ะ
เอาติ
บ่แล้วว่าซั่น
ถัง
ยังกันล่องได้ครับ
ถังอยู่นี่ครับ ถ้าปั๊มไม่มีปัญหานะพ่อใหญ่ผมว่าจะโอเคอยู่
โอ้ยหยุดทำงานอยู่4-5 เดือน
4-5 เดือนแล้วนะครับนี่ นี่บ่อมาตรฐานตามงบประมาณ
ครับผม
ก็โอ้เนาะเสียดายคุณผู้ชมบางคนเขาไม่เห็นคุณค่าเนาะ เห็นคุณค่า ก็เดินทางมานะครับ อยู่แถวหนองเสาเล่านี่แถวแถวภูเวียงเรานี่แหละ อ่ะเดี๋ยวรอคนมาเปิดตู้ control ครับ ลูกกุญแจยังไม่มา อันนั้นเราก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียด ก็เหลือแค่เสียบปลั๊ก แล้วก็วัดไฟก่อนยกเบรกเกอร์นะครับ ขออย่างเดียวว่าอย่าให้ปั๊มติดนะครับ ปั๊มติดก็เป็นภาระของพ่อใหญ่ศักดิ์แหละครับ <laughs> สู้ๆ